ด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะตอนนี้ค่ะก็จะร่วมลงนามกับจังหวัดโทยาม่าของประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่จะผลักดันด้าน SME ค่ะ รัฐมนตรีอุตสาหกรรมจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชบอกว่าการลงนามความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและจังหวัดโทยาม่าของญี่ปุ่นในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือระหว่างไทยญี่ปุ่นที่มีมาตลอดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาโดยจังหวัดโทยาม่าถือเป็นจังหวัดที่ 9 แล้วและในอนาคตคาดว่าจะมีการเซ็น MOU ร่วมกันพัฒนาด้านอุตสาหกรรมกับญี่ปุ่นเพิ่มอีก 5 จังหวัดได้ภายในปีหน้าโดยประเด็นหลักของการลงนามครั้งนี้เพื่อการสร้างความสัมพันธ์ด้านอุตสาหกรรมระหว่าง 2 ประเทศการร่วมมือการสนับสนุน SME ของทั้ง2ประเทศและเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านเศรษฐกิจระหว่างกันมากขึ้นค่ะ ในปัจจุบันมีบริษัทในจังหวัดโทยาม่าเข้ามาร่วมลงทุนในประเทศไทยแล้ว 58 บริษัทเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทั้งสิ้น 31 โรงงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมประเภทอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนประกอบไฟฟ้าและอุปกรณ์การแพทย์มากที่สุดส่วนแนวโน้มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะโดดเด่นในปีหน้าและดึงดูดความสนใจให้ญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนได้มากขึ้นอันดับต้นๆก็คืออุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เพราะไทยเป็นฐานการผลิตที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพค่ะ